งานไม่ใหญ่แน่นะวิ เห็นแล้วมันน่าไปน่าไป
บ่ใหญ่บ่ใหญ่แค่มีรถกว่า สองพัน รายการเองข่อยรับรองว่าเจ้าสิได้ของล้ำๆโดนๆกลับไปใส่อยู่บ้านแน่นอน
เราอยากได้รถตักรถขุดรถไถนา
โอ้ยก็บอกอยู่ว่างาน JSSR Grand Auction เดือนนี้มีหลายกว่า สองพัน รายการ มาข่อยสิพาไปเบิง มาเบิง Folklift เพีย รถเกี่ยวเขาก็มีเด๋เจตสกีกับเรือก็หลายค่ะ และของอื่นๆอีกหลายค่ะ
<laughs> น่าสนใจ
โอ้ยหัวอีหยังข่อยเบิ่งเครื่องจักรแหม
สรุปงานไม่ใหญ่แน่นะวิ เราจะได้ไม่ต้องแต่งตัวเวอร์ไปตรวจสภาพ
เจ้าสิมามือใดล่ะ มาเด้อเทื่อนี้มีแต่ของเด็ดๆเด้
เออดี งั้นเดี๋ยวเราชวนเพื่อนไปด้วย
ได้ได้ข้าสั่นข่อยหาชุดไปงาน JSSR Grand Auction ก่อนเด้อไว้พ้อกันอยู่งานเด้อจ้าเว้าแล้วก็ไป ชุดนี้แหละที่วิคู่ควร
Only you can make
พิเศษมาประมูลหน้าลานลุ้นรับของรางวัลมากมาย
โอกาสที่ใช่ รอคุณอยู่